สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีรถสวยสภาพงามๆมาฝาก1คันนะครับ ตัวนี้ชี้เป้าเลยครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว E Auto ปี 2009 นะครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้นะครับ รถอยู่แถวติวานนท์นนทบุรีนะครับ ใครสนใจเน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เบื้องต้นเช็คมาให้แล้วนะครับว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงแล้วก็ไมล์แท้นะครับประมาณ 210,000 กิโลเมตรนะครับ ใครชอบสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ จัดในราคา 215,000 บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็ 4-5,000 นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิต ขึ้นอยู่กับความต้องการว่าจะเลือกผ่อนกี่ปีนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามเข้าไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบและกำลังเล็งหารถใช้งานแบบดูแลง่ายไม่จุกจิกก็เอาติดนี่แหละครับ อันดับหนึ่งแน่นอนนะครับ อะไหล่เยอะสุดๆ ดูแลไม่แพงครับ เอาไปใช้งานนะครับ จะสดก็เจรจาต่อรองดูเด้อครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ เนื่องจากว่าเห็นเป็นอัลติสแล้วก็มือเดียวป้ายแดงนะครับ น่าสนใจตรงที่เป็นอัลติสและมือเดียวป้ายแดงดียังไงก็คือ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ได้ทรงได้สภาพได้ปีแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ หาไว้ใช้งานไม่น่าจะผิดหวังครับ ไปอู่ไหนก็ซ่อมได้ครับ ดูแลสบาย Shopee ก็มีอะไหล่ขายนะครับ ลองชมนะครับ ตกแต่งลายไม้สีเบจนะครับ เป็นเบาะเดิมมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ Airbag ABS กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ชอบไม่ชอบพิจารณานะครับสำหรับผมก็ทำหน้าที่ชี้เป้าไว้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้กลัวว่าจะพลาดโอกาสสวยๆไปนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ ก็เลยนำมาฝากนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับสำหรับคันนี้อยู่ที่ติวานนท์นนทบุรีนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ถ้าไม่ถนัดดูเองก็พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับ ปี 2009 Altis 1.6 ตัว E ลองเช็คข้อมูลและหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ใน Altis ขับในแฟนเพจแฟนคลับนะครับสำหรับคันนี้ขอชี้เป้าครับ เพราะว่ารถสวยดี